Auto Verse Pro Welcome back วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถไฟที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก รถไฟที่หลายคนเรียกว่า เพชรเม็ดใหม่แห่งเส้นทางเหนือ รถไฟที่รวมเอาเทคโนโลยีสุดล้ำดีไซน์ระดับพรีเมียม และประสบการณ์การเดินทางที่เหนือชั้นที่สุดคันหนึ่งของไทย และนี่คือ สองพันยี่สิบหก Mae Hong Son Express รถไฟด่วนพิเศษสายเหนือสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อเส้นทางโค้งชัน หุบเขาและวิวธรรมชาติของแม่ฮ่องสอนโดยเฉพาะ แค่ชื่อก็ทำให้รู้สึกถึงเสน่ห์ของภูเขา หมอกเช้าและถนน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ โค้งที่โด่งดังแต่คราวนี้คุณไม่ต้องนั่งรถให้เวียนหัว เพราะ Mae Hong Son Express ถูกสร้างมาเพื่อให้หนีความเหนื่อยล้า แล้วแทนที่ด้วยความสบายแบบ First Class บนรางเหล็กตลอดเส้นทางการเดินทางที่เคยยาก กลายเป็นเรื่องหรูได้ในทันที เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Mae Hong Son Express ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้สวยงามจนหลายคนบอกว่าเหมือนรถไฟยุโรประดับ high-end ตัวรถใช้โทนสีขาวมุกผสมทองด้าน พร้อมลายเส้นเสริมความโฉบเฉี่ยวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเส้นสายของภูเขาแม่ฮ่องสอน ช่วงหัวรถไฟเป็นทรงตัดลมแบบแอโรไดนามิกรุ่นใหม่ช่วยลดแรงต้านได้มากขึ้นถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ทำให้รถวิ่งได้เงียบขึ้นนิ่งขึ้น และประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมไฟหน้าเลดแบบ Diamond Beam ให้ลุคหรูล้ำและส่องสว่างได้ไกลกว่าไฟรุ่นก่อนถึง สอง เท่า เมื่อมองจากด้านข้างคุณจะเห็นหน้าต่างบานใหญ่แบบ panoramic glass ทั้งขบวนทำให้ระหว่างการเดินทางสามารถมองวิวภูเขาหมอกได้แบบเต็มตา เหมือนจะนั่งอยู่กลางธรรมชาติจริงๆ วัสดุใช้เป็นกระจกนิรภัยชนิดพิเศษที่กันความร้อนและลดเสียงรบกวน ทำให้ข้างในเงียบจนได้ยินเสียงลมเบาๆ เท่านั้นเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมมากกว่าเดิมหลายระดับ ด้านท้ายของขบวนดีไซน์แบบ Observation Tail ลงตัวและหรูหรามากๆ เป็นโซนที่คนชอบถ่ายรูปมักมาเก็บภาพวิวเส้นทางโค้งสูงชัน และเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้ Mae Hong Son Express กลายเป็นรถไฟที่ถ่ายรูปออกมา ดูแพงที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้ มาถึงด้านใน interior ของ สองพันยี่สิบหก Mae Hong Son Express บอกได้คำเดียวว่า เต็มสิบไม่หักเริ่มเข้ามาในรถไฟสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือบรรยากาศอบอุ่น หรูหราและเงียบสงบห้องโดยสารใช้วัสดุไม้แท้ผสมอลูมิเนียมน้ำหนักเบา มีไฟ ambient สีทองอุ่นตลอดขบวนทำให้รู้สึกเหมือนเข้าไปในโรงแรมระดับ ห้า ดาวมากกว่ารถไฟ ที่นั่งชั้นปกติเป็นแบบ Recliner Luxury Seat ปรับเอนได้ลึกเบาะเป็นหนังที่กั้นกลิ่นกันร้อนและนั่งแล้วไม่เมื่อยแม้เดินทางเป็นชั่วโมงชั่วโมงที่วางแขนกว้างมีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี และปลั๊กไฟทุกที่นั่งส่วนชั้นพรีเมียมเป็นเบาะแบบ Executive Suite Seat ปรับนอนได้เกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพร้อมจอส่วนตัวสำหรับดูหนังฟังเพลงและติดตามข้อมูลเส้นทางแบบเรียลไทม์ สำหรับสายชอบความเป็นส่วนตัว Mae Hong Son Express มีห้องพักแบบ private cabin ที่ทันสมัยมากภายในมีเตียงคู่หรือเตียงเดี่ยวพร้อมโต๊ะทำงานม่านไฟฟ้าห้องเก็บของส่วนตัวและระบบควบคุมไฟผ่านปุ่มเดียวบางห้องยังมีหน้าต่างรูปทรงพาโนรามาเฉพาะจุดทำให้สามารถดูวิวภูเขาและหมอกเช้าได้แบบไม่ต้องออกไปนั่งโซนรวมเลย เดินไปตรงกลางขบวนจะเจอพื้นที่ dining lounge ที่สวยหรูจนเหมือนคาเฟ่บนภูเขา มีอาหารให้เลือกทั้งเมนูภาคเหนือ เช่นข้าวซอยหมูทอดแดดเดียวน้ำพริกหนุ่มหรือเมนูสากลแบบพรีเมียมรวมถึงเครื่องดื่มทั้งร้อนและเย็น บนโต๊ะเป็นไม้ธรรมชาติให้ feel อบอุ่นมาก เหมาะกับการนั่งกินไปชมวิวไปแบบสบายๆ โซนถัดไปคือ Observation Lounge ซึ่งเป็นไฮไลท์ของรถไฟขบวนนี้ที่นี่จะมีเก้าอี้นุ่มพิเศษพร้อมหน้าต่างสูงจากพื้นถึงเพดาน ช่วงผ่านเส้นทางโค้งเขาหมอกลงและหุบเขาลึกคุณจะเห็นวิวเต็มตาระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา คนที่รักการถ่ายรูปไม่มีผิดหวังแน่นอน ในส่วนของ Performance นั้น Mae Hong Son Express ใช้ระบบไฮบริดอิเล็กทริกดีเซลรุ่นล่าสุดทำให้ขบวนรถวิ่งได้แรงกว่าเดิม เงียบกว่าเดิมและสั่นน้อยลงอย่างชัดเจนเครื่องยนต์ให้กำลังประมาณ หกพัน แรงม้าความเร็วสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง แต่จะวิ่งเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ตามสภาพเส้นทางเพื่อให้เหมาะกับโค้งสูงชันของ Mae Hong Son จุดเด่นสำคัญคือระบบการสั่น Stabilizer Active Rail รุ่นใหม่ที่ช่วยให้รู้สึกนุ่มเหมือนนั่งบนเบาะรถ เอส ยู วี ระดับหรู นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความปลอดภัย สาม ชั้นทั้งระบบตรวจจับโค้งลาดชันอุณหภูมิรางและสัญญาณทางไกลทำให้ขบวนนี้เป็นหนึ่งในรถไฟที่ปลอดภัยที่สุดของไทยในปี สองพันยี่สิบหก เลยทีเดียว ราคาค่าตั๋วของ Mae Hong Son Express ก็มีหลายระดับ สำหรับชั้นนั่งปกติราคาอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันสองร้อย บาทขึ้นอยู่กับฤดูกาลชั้นพรีเมียมจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยถึงสองพันห้าร้อย บาทส่วนห้อง private cabin ราคาประมาณ สามพันห้าร้อยถึงห้าพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าเป็นห้องสวีทใหญ่สุดราคาจะสูงขึ้นไปถึง แปดพัน บาทซึ่งหลายคนบอกว่าคุ้มมากเพราะการเดินทางครั้งเดียวให้ความรู้สึกเหมือนพักโรงแรมหรูบนภูเขาที่เคลื่อนที่ไปพร้อมวิวสวยๆตลอดเส้นทาง ประสบการณ์จริงบน Mae Hong Son Express นั้นไม่ใช่แค่การโดยสารแต่มันคือการท่องเที่ยวในแบบที่ไม่ต้องเหนื่อย ตลอดทางคุณจะเห็นป่าเขาหมอกภูมิประเทศสวยงามแบบที่หาไม่ได้จากการเดินทางอื่นๆ บางช่วงขบวนจะลดความเร็วเพื่อให้ผู้โดยสารถ่ายรูปมุมพิเศษ เช่นหุบเขาสูงจุดชมหมอกหรือสะพานไม้เก่าแก่ที่เป็นไฮไลท์ของเส้นทางเหนือ และอีกสิ่งที่ทำให้หลายคนชอบคือ ความเงียบความนุ่มและความรู้สึกปลอดภัยที่รถไฟคันนี้ให้ได้มากกว่าขบวนรุ่นก่อน ยิ่งถ้าเดินทางกลางคืนคุณจะเห็นดาวชัดมากผ่านหน้าต่างบานใหญ่ของขบวนเหมือนกำลังนอนในรีสอร์ทกลางป่าแบบที่โรแมนติกสุดๆ ทั้งหมดนี้คือรีวิวเต็มของ สองพันยี่สิบหก Mae Hong Son Express รถไฟที่ผสมความหรูความล้ำและความสบายเข้าด้วยกันแบบลงตัวที่สุดคันหนึ่งในไทย หากคุณกำลังหาเส้นทางท่องเที่ยวที่สบาย ไม่เหนื่อยไม่เวียนหัวแต่เต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติ Mae Hong Son รถไฟขบวนนี้คือคำตอบจริงๆ นี่คือ Auto Verse Pro ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไป